เฮ้ย นี่ใส่อะไรมาเนี่ย ทำไมดูน่าเกลียดน่ากลัวขนาดนี้อะ
โธ่ก็เนี่ย คือหัวผีตลก วัฒนธรรมหนึ่งเดียวในโลกที่อำเภอท่าปลาเลยนะ มา เรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ อินแก้วครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุนุช กุลเทียนประดิษฐ์ค่ะ
วันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับประเพณีแห่ผีตลก จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย
ในงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของดีอำเภอท่าปลา ช่วงออกพรรษา เราจะได้รับชมขบวนแห่ผีตลก จากหลากหลายตำบลในอำเภอท่าปลา ด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ นอกจากนั้นยังจะได้พบกับวิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่นของอำเภอท่าปลาอันน่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย
ผีตลกชาวตำบลท่าปลาจะนิยมแห่ในช่วงเทศกาลออกพรรษา เพื่อเชิญชวนคนไปทำบุญ และรวบรวมต้นกล้วย ต้นอ้อย ต้นกุ๊ก ต้นข่า และดอกไม้ มาประดับศาลาการเปรียญให้เป็นป่าหิมพานต์เพื่อใช้ในการเทศน์มหาชาติ ส่วนในตำบลหาดล้าตอนบนและตำบลท่าแฝก ผีตลกหรือผีขนจะมีบทบาทในช่วงนาคออกเล่น และวันแห่นาคไปวัด เพราะมีความเชื่อว่าผีตลกจะปัดเป่าป้องกันสิ่งชั่วร้ายอันตราย ให้กับนาคผู้จะได้ครองผ้าเหลือง
อ๋อ ผีตลกก็คือตัวแทนของความเลื่อมใส และศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเรานี่เอง
ใช่แล้วแหละ ในปัจจุบันนี้ ผีตลกยังกลายเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ใครมาท่าปลาแล้วเนี่ย ต้องได้เห็นอีกด้วยนะ
แล้วจะมีช่องทางไหนบ้างล่ะ ที่เราจะสามารถเห็นผีตลกได้แบบจุใจไปเลย
มีสิ ไปดูกันเลย
ในงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของดีอำเภอท่าปลา ช่วงออกพรรษา เราจะได้รับชมขบวนแห่ผีตลก จากหลากหลายตำบลในอำเภอท่าปลา ด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ นอกจากนั้นยังจะได้พบกับวิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่นของอำเภอท่าปลาอันน่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย
และอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้มาแล้วเห็นหัวผีตลกอย่างแน่นอนนั่นก็คือ ศูนย์วัฒนธรรมอำเภอท่าปลาของโรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศค่ะ ที่นี่รวบรวมความเป็นท่าปลา ให้ลูกหลานท่าปลา และผู้ที่สนใจได้มาเรียนรู้ความเป็นท่าปลาต่อไปค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของประเพณีแห่ผีตลก เรื่องราวที่พวกเราชาวท่าปลาภูมิใจ และอยากบอกว่า ออกพรรษาแห่ผีตลกหนึ่งเดียวในโลกที่อำเภอท่าปลา ถ้าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีแห่ผีตลกต่อไปโปรดติดตามตอนต่อไปใน EP 2 นะครับ
และสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีครับ